สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศกันที่สถานีรถไฟบ้านม้านะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลบ้านเกาะอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถ้าใครนั่งรถไฟมาจากกรุงเทพนะครับสถานีบ้านม้าเนี่ยก็จะอยู่ถัดมาจากสถานีอยุธยานะครับหนึ่งสถานีนี่ทางด้านนี้เนี่ยก็เป็นฝั่งที่ไปสถานีอยุธยาแล้วก็เข้ากรุงเทพนะครับส่วนทางด้านฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นฝั่งที่ไป ภาชีนะครับแล้วก็ไปสายเหนือสายอีสาน สำหรับสถานีบ้านม้านะครับก็อยู่ใน ย่านชานเมืองนะครับผมนะบรรยากาศ ก็มีการกลับประแจพอดีเลยนะตอนนี้ <laughs> ในบรรยากาศรอบๆสถานีนะครับส่วนใหญ่ก็ดูเงียบสงบนะครับเป็นบรรยากาศของ ชนบทชานเมือง เนี่ยพอดีวันนี้ มานะครับด้านหลังเขาก็มีการแข่งบอลด้วยนะก็เลยอาจจะมีเสียงนิดหน่อย สำหรับอาคารสถานีนะครับก็มีลักษณะที่เป็นอาคารไม้นะครับก็ดูคลาสสิกดี พามาชมบรรยากาศอาคารสถานีนะครับทางด้านนี้ก็เป็นโถงพักคอย สำหรับด้านนี้นะครับก็เป็นช่องขายตั๋วแล้วก็จะมีตารางรถไฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบางท่านนะครับที่เดินทางนะอันนี้ก็เป็นเที่ยวนะออกจากกรุงเทพนะครับก็จะมีขบวน303นะขบวน339นะครับขบวน209ขบวน207ขบวน301นะครับขบวน341แล้วก็313ที่จอด สำหรับเที่ยวล่องหรือเที่ยวเข้ากรุงเทพนะครับก็มีนะขบวน314นะครับขบวน302ขบวน342นะขบวน202แล้วก็ขบวน210ชมบรรยากาศต่างๆของสถานีไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูรถไฟกันบ้าง ทางด้านทิศใต้ของสถานีนะครับเราก็จะเห็นว่ามี จุดตัดทางรถไฟนะครับแล้วก็เป็นมุมโค้ง ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะชมรถไฟได้อย่างเป็นมุมที่สวยงาม ขบวน233นะครับกรุงเทพสุรินทร์ผ่านสถานีบ้านม้า ผ่านไปอย่างไวนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเรามารอชมขบวนรถเร็วที่109กรุงเทพอภิวัตรเชียงใหม่นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดตัดทางรถไฟแล้วก็โค้งทางด้านทิศใต้ของสถานีรถไฟบ้านม้า มาชมกันในมุมโค้งนะครับมุมสวยงาม
เสียงนกหวีดครับต่อไปฮะ
แต่ตอนนี้ไมค์กันก็ลงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขบวนรถก็จะมา แล้วนะครับรถจาก QSY ผ่านโค้งมาอย่างสวยงามนะครับ
ไม่ทราบว่าทีมไหนครับ แต่รู้ว่ามีประตูเกิดขึ้น
ผ่านในชานชาลาที่1นะ
บ้านบางไกลลูกนี้
นี่นะครับ
การว่าไงร้อยเรียบร้อยนะครับ เป็นลูกฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษแล้ว
52 5244ก็จะไปจอดอีกทีที่สถานีชุมทางบ้านภาชีเลยนะครับผม
เอาไปแล้วเรียบร้อยเอาจะได้ครับ
ตอนนี้ทางด้านฝั่ง ทิศเหนือนะครับเหมือนมีรถจักรอันสตอมมา กำลังจะผ่านสถานีบ้านม้านะครับ นะอันสตอมนะครับเครื่องเดิม4405นะครับผม ขบวนรถเร็วที่112นะครับเด่นชัยกรุงเทพอภิวัตร ก็ผ่านสถานีบ้านม้าไปแล้วเดี๋ยวก็จะจอดที่สถานีหน้านะครับก็คือสถานีอยุธยา ตอนนี้ก็กำลังเข้าโค้งนะครับ
ทีมนี้ทีมอะไร แม่บ้านรุ่นU7ครับ
สวยงามเลยนะเข้าโค้ง
คนภาคสนุกเท่กับปวดหัวเลยล่ะU7
มาชมขบวนรถธรรมดาที่ 207 กรุงเทพนครสวรรค์ เข้าจอดสถานีรถไฟบ้านม้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นโค้งด้านทิศใต้สถานี มาแล้วนะครับทำขบวนด้วยรถจักรอัลสตอมเข้าโค้งมาอย่างสวยงาม เมื่อเข้าโค้งนะครับเดี๋ยวก็จะผ่านจุดตัดนะครับแล้วก็เข้าจอดสถานี
ดูครับแพนด้าตามที่เสมอได้ไหม
มาแล้วนะครับรถก็เข้าจอดในชานชาลาที่1นะครับขบวน207อันซ่อมเครื่องเดิมนะครับ4220ตอนนี้อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะครับช่วงเย็นๆ ต่อไปก็จะจอดสถานีมาบพระจันทร์นะครับแล้วก็สถานีพระแก้ว มาชมขบวนรถเร็วที่136อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับขบวนรถเที่ยวล่องหรือเที่ยวเข้ากรุงเทพอีกหนึ่งขบวน ผ่านในชานชาลาที่3นะครับของสถานีบ้านม้า มาแล้วนะครับด้วยรถจักร QSY แต่ผ่านจุดตัดทางรถไฟไปนะครับแล้วก็เข้าโค้ง ต่อไปก็จะจอดสถานีอยุธยานะครับแล้วก็สถานีรังสิต หลังจากขบวน136นะครับเราก็มาชมขบวน76กันต่อขบวน76เนี่ยนะก็มาจากหนองคายนะครับปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ เนื่องจากวันนี้ขบวน76ล่าช้านะครับก็เลยตามหลังขบวน136มากำลังจะผ่านสถานีบ้านม้านะครับผม นะผ่านในชานชาลาที่2นะครับ คันนำเป็น NKF 1245แต่ก็ผ่านจุดตัดทางรถไฟไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผ่านโค้ง ต่อไปก็จะเป็นสถานีอยุธยาแล้วก็รังสิตเช่นเดียวกับขบวน136หลังจากขบวน76ผ่านไปนะครับตอนนี้ก็จะเป็นช่วงว่างนะที่ไม่มีรถไฟวิ่งผ่านเพราะฉะนั้นก็จะถือโอกาสนะครับพาเพื่อนๆมาเดินชมบรรยากาศเล่นๆนะชิลๆในช่วงเย็น ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4:30 นะครับเรา ท้องฟ้านะตอนนี้ <laughs> นะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะไม่รู้ฝนจะตกลงมาหรือเปล่า นี่นะครับบรรยากาศของสถานีรถไฟบ้านม้านะครับ แล้วก็ดูชิลๆดีนะแล้ววันนี้แล้วก็มีการแข่งบอลด้วยนะด้านหลังสถานีนะครับก็จะเป็นสนามฟุตบอล นะผมชอบ การตกแต่งของสถานีนะครับเนี่ยนะจะเป็นลักษณะในธีมของนะเหมือนกับกำแพงเมืองโบราณนะ แล้วก็เข้าธีมกับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม นี่นะเป็นลักษณะนะคล้ายๆกำแพงเมือง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของชานชาลาสถานีนะครับสถานีเนี่ยก็ มีอยู่ 4 ทางนะครับผมนะ4ทาง อีกหน่อยนะครับถ้ามีการสร้างรถไฟความเร็วสูงเนี่ยบรรยากาศต่างๆเหล่านี้นะครับก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน อันนี้ก็ตัวอาคารสถานี ในช่วงเย็นนะครับบรรยากาศก็จะเงียบๆเนาะ นี่เดี๋ยวคิดว่าในอีกทีเนี่ยก็จะคงจะเป็นขบวน8นะครับแล้วก็ขบวน102นี่นะครับอาคารของสถานีก็เป็นอาคารไม้มีลักษณะเหมือนกับสถานีอื่นๆนะที่เป็นลักษณะสถานีเก่า สถานีบ้านม้านะครับผม เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเวลาที่นั่งรถไฟนะครับก็คงจะเคยผ่านบ้างแล้วแหละ นะวันนี้เราก็พามาชมบรรยากาศกัน นี่นะครับชิวๆ ในยามเย็นนะ โอเคนะครับเดี๋ยวในช่วงพระอาทิตย์ตกเนี่ยก็ท้องฟ้าก็คงจะสวย บริเวณด้านหน้าที่พักคอยนะครับก็จะมีการตกแต่งโดยเป็นต้นไม้นะครับต้นไม้ดัดเนี่ยให้เป็นอักษรรฟท.แล้วก็มีรูปช้างนะครับก็เป็นการตกแต่งสถานีที่ดูสวยงามดี นี่นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นสนามฟุตบอลนะครับที่มีการแข่งบอลกันวันนี้ <laughs> นะมาได้ถูกวันจริงๆนะมาแบบบรรยากาศนะคึกคืนเลย นะเดี๋ยวเดินชมทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้ก็จะมีการปลูกต้นลีลาวดีนะแล้วก็นี่นะครับมีการตกแต่งในธีมของกำแพงเมืองโบราณเช่นเดียวกัน ส่วนด้านหลังก็จะเป็นบ้านพักนะครับผม นี่ก็มีการปลูกต้นไม้ต่างๆนะตรงนี้ก็มีต้น กระบองเพชรนี่ แล้วก็ลีลาวดีนะครับ เนี่ยบรรยากาศฝั่งตรงข้ามนะครับผม นี่นะในยามเย็น เดี๋ยวรอชมในบรรยากาศช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับแล้วก็ดูรถไฟกันอีกสัก ขบวน2ขบวนนะในช่วงเย็น แล้วก็กลับมาเจอกันในช่วงเย็นนะครับตอนนี้เราก็จะมาชมขบวน 102 เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ผ่านสถานีบ้านม้า สำหรับขบวน 102 นะครับวิ่งผ่านใน ชานชาลาที่ 3 นะครับ รถจาก QSY แต่ช่วงนี้ก็มีการปรับเวลาใหม่นะครับก็ทำให้ขบวนรถเนี่ยมาเร็วขึ้น มาตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดเลยนะครับผม <laughs> ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางที่ 8 นะครับเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ กำลังจะผ่านสถานีบ้านม้านะครับแล้วเดี๋ยวก็น่าจะมีขบวน 301 นะครับเข้ามาในชานชาลาที่ 1 เช่นเดียวกัน นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับชิวๆ ผ่านเข้าโค้งไปแล้วนะครับตอนนี้ ไม้กั้นยังไม่ขึ้นนะเดี๋ยวคิดว่าขบวน 301 เนี่ยน่าจะมาต่อ ได้ยินเสียงมาแล้วนะครับ จากทางฝั่งอยุธยา นะก็มาชมกันต่อเลยนะ เสียงลั่นๆมาแบบนี้นะไม่ต้องสืบเลยรถจากอันสตอมแน่นอน
ยืนชิดที่ขอบชานชาลาที่1โปรดระมัดระวังอะไรด้วยครับอีกสักครู่รถชานวันที่301กำลังเข้าสู่สถานีบ้านม้าในชานชาลาที่1ครับ
ถือว่าเราชมปิดท้ายคลิปนะครับที่สถานีบ้านม้าเอามาแล้วครับขบวน 301 กรุงเทพลพบุรีนะครับเข้าโค้ง ชมกันต่อเนื่องกับขบวน 8 เลยนะ ขบวน 301 นะครับรถจากอันสตอม4228
รถไฟสถานีบ้านม้าที่สถานีบ้านม้าสายเข้ามาส่งนอกสถานีบ้านม้า รถจอดสิ่งของสมบัติของท่านนำลงไปต้องส่วนครับ ทีนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านม้าจะได้จะส่งผู้โดยสารที่สถานีมาบพระจันทร์ พระแก้วชุมทางบ้านภาชีไปไปครับที่สถานีบ้านม้าครับ
ต่อไปนะครับก็จะจอดที่สถานีมาบพระจันทร์นะครับแล้วก็พระแก้ว โอ้ดูควันเนี้ย <laughs> แหมควันได้ใจเลย โอเคนะครับสำหรับนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สถานีรถไฟบ้านม้านะครับ ซึ่งก็อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ในย่านชานเมืองนะครับถัดจากสถานีอยุธยา นี่นะครับกับบรรยากาศตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับจนตอนนี้ก็ช่วง6 โมงกว่าๆในยามเย็น สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับแล้วพบกันกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ